สวัสดีครับ วันนี้ผม มาอบรมหลักสูตร GD Forum ครับนะเป็นหลักสูตรที่จะพัฒนาให้เรา นะเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านกันครับ แล้วก็ใครที่เข้าหลักสูตรนี้ นะปีหน้าเราก็จะมีโปรโมชั่นไปเที่ยวไต้หวันกันฟรีครับ ลองไปชมบรรยากาศด้านในกัน
ที่จะนำความสำเร็จไปสู่เพื่อนๆพี่ๆและก็ที่มาวันนี้ที่ได้รับจาก GD ในวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่รายได้ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่ได้ช่วยเหลือคนอื่นๆที่เขายังไม่รู้และเข้าไม่ถึงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็มี upline คอยช่วยมาตลอดเวลาใช่ไม่ใช่ เราก็อยากมีได้หลักแสนหลักล้านเหมือนในวัตตาที่ยืนอยู่บนเวทีจริงไม่จริง แต่วันนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ บัตร 20 บวกมีอยู่ในมือเราเนี่ย มีนะครับ
คุณต้องหัดหัวเราะดังๆก่อนที่ก็ต่อมขำจะพิการ ขำก็หัวเราะเลย ใช่ไหมครับ ยินดีกับคนอื่นเวลาสำเร็จบ้างต่อมโทมนัสไอ้ต่อมโสมนัสเนี่ยมันจะได้ทำงาน นั่งแล้วนั่งดูคนอื่นสำเร็จแล้วรู้สึกอิจฉามันบ้างต่อมริษยาจะได้ work หน่อย ชีวิต สนุก ว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับเป็นมนุษย์มีชีวิตชีวา สำเร็จบ้างเสียใจบ้างดีใจบ้าง นะ